ครับ อ่า ก็มารีวิวเพิ่มเติมจากต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็เสียบแบตเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเสียบชาร์จโทรศัพท์เข้าไปดูนะครับ อ่า จะให้ดูว่า อ่า ทำงานยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็ พอมันเสียบกันเข้าไปแล้วก็จะขึ้น ห้า โวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ก็หมายถึงว่าเสียบเข้าพอร์ต สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ โทรศัพท์ก็ ขึ้น charging แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดู อ่า ตัวนี้ผมต่อ อ่า ยู เอส บี power meter ไว้นะครับ อ่า เอาไว้วัดโวลต์แอมป์ของ ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวไป ไปดูกันนะครับ ก็จะบอกว่าโวลต์ สี่จุดเก้าสอง power สี่ วัตต์นะครับ กระแสชาร์จตอนนี้ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมมันไม่ ไม่เป็น สองจุดหนึ่ง แอมป์ตามที่ระบุนะครับ ก็ ในโทรศัพท์มันจะมีวงจรควบคุมการชาร์จในตัวนะครับ เพื่อไม่ให้แบตร้อนเกินหรือว่าชาร์จเกิน เกินนะครับ ก็ยิ่งแบตใกล้เต็มก็จะกินกระแสน้อยลงนะครับ ก็ตอนนี้ จะเห็นว่า แปดจุดสี่ แอมป์นะครับ โทรศัพท์เหลือประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า แบตเหลือ น้อยๆนะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกินกระแสเยอะกว่านี้นะครับ ก็ นี้ให้ดูเฉยๆนะครับว่า อพอ แรงดันที่ออกจาก ชุดวงจรนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็มีลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ ก็ มี แอล อี ดี มา กด สวิตช์ power รัวๆสองครั้งก็มีไฟ แอล อี ดี ติดนะครับ ก็ กด เดี๋ยวจะจะจะลองชาร์จแบตดูนะครับ ก็ ชาร์จคืนนะครับ ก็ต้องเอา ตัว ตัวที่ โหลดออกก่อนนะครับ โอ้วงจรตอนนี้ขึ้นว่าปกติอยู่นะครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียบ อะแดปเตอร์ mini ยู เอส บี เข้าไป ก็นี่นะครับ ก็จะขึ้น ปึ๊บ ให้ดูชัดๆนะครับ in ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ ก็ โอเคครับ รีวิวการทำงานของวงจรตัวนี้ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ดูลิงก์ที่ ข้างล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ